วันนี้นะคะมิวกับตีนะคะสองคนก็จะมาสวดมนต์ทำวัดเย็นนะคะ แล้วก็จะแปลด้วยนะคะ ให้เพื่อนๆที่เข้ามาฟังคลิปนี้นะคะ ก็มิวขอแบ่งบุญมิวกับตีนะคะ ขอแบ่งบุญให้ทุกท่านนะคะ เหมือนได้กระทำเองค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มสวดมนต์กันเลยค่ะ โยโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใด เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธะสวากขาโตเยนะภะคะวตาธัมโม พระธรรมอันพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใด ตรัสสอนดีแล้วสุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใด ปฏิบัติดีแล้วตัมมะยังภะคะวันตังสะธัมมังสะสังฆัง ข้าพระเจ้าทั้งหลายขอบูชาอย่างยิ่งซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นพร้อมด้วยพระธรรมพร้อมด้วยพระสงฆ์ อิเมหิสการเรหิยะทาระหังอาโรปิเตหิอภิปูชยามะ ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้ที่ยกขึ้นแล้วตามสมควร สาธุโนภันเตภควาสุจิระปารินิพพุโตปิ พระผู้มีพระภาคเจ้าแม้ปารินิพพานนานแล้วขอได้ทรงกรุณาโปรดเถิดปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานะสา ขอได้มีน้ำพระทัยอนุเคราะห์แก่หมู่ชนที่เกิดมาในภายหลัง อิเมสการเรทุกขตาปันนาการภูเตปฏิคันหาตุ ขอจงทรงรับเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้อันเป็นบรรณาการของคนยากอัมหากังทีฆรตังหิตายะสุขายะ เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่พวกข้าพระเจ้าทั้งหลายสิ้นกาลนานเทอญ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิงตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังภควันตังอภิวาเทมิข้าพระเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน สวากขาโตภควตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้วธัมมังนามัสสามิข้าพระเจ้านมัสการพระธรรม สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้วสังฆังนามามิข้าพระเจ้านอบน้อมพระสงฆ์ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ตังโคปานาภะคะวันตังเอวังกัลยาโนกิติสัทโธอภุคาโต ก็กิตติศัพท์อันงามของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นได้ฟุ้งไปแล้วอย่างนี้ว่า อิติปิโสภะคะวาเพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นอะระหังเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทโธเป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองวิชชาจารณสัมปันโน เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชชาและจารณะสุขโต เป็นผู้ไปแล้วด้วยดีโลกวิทูเป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้งอนุตตโรปุริสธรรมสารถีเป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า สัทธาเทวมนุสสานังเป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พุทโธ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม ภะคะวาติเป็นผู้มีความจำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ดังนี้ พุทธวารหันตวรตาธิคุณาภิยุตโต พระพุทธเจ้าประกอบด้วยคุณมีความประเสริฐแห่งอรหันตคุณเป็นต้น สุทธาภิญาณกรุณาหิสมาคตโต มีพระองค์อันประกอบด้วยพระญาณและพระกรุณาอันบริสุทธิ์ โพเทสิโยสุชนะตังกมลังวสุโร พระองค์ใดทรงกระทำชนที่ดีให้เบิกบาน ดุจอาทิตย์ทำบัวให้บาน วันทามหังตมระนังศิรสาชิเนทัง ข้าพาเจ้าไหว้พระชินสีผู้ไม่มีกิเลสพระองค์นั้นด้วยเสียงกล่าว พุทโธโยสัพพปานินังสารนังเขมามุตตมัง พระพุทธเจ้าพระองค์ใด เป็นสารณะอันเกษมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลายปาทามานุสติฆานังวันทามิตังสิเรนะหัง ข้าพระเจ้าไหว้พระพุทธเจ้าพระองค์นั้นอันเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกองค์ที่หนึ่งด้วยเสียงกล่าว พุทธัสสะหาสามิทาสิวะ วาพุทโธเมสามิกิสะโร ข้าพระเจ้าเป็นทาสของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเป็นนายมีอิสระเหนือข้าพเจ้า พุทโธทุกขัสสะคาตาจาวิทาตาจาหิตาสะเม พระพุทธเจ้าเป็นเครื่องกำจัดทุกข์และทรงไว้ซึ่งประโยชน์แก่ข้าพเจ้า พุทธัสสะหังนิยาเทมิสารีรังชีวิตังจิทัง ข้าพระเจ้ามอบกายถวายชีวิตนี้แด่พระพุทธเจ้า วันทันติหังจาริสามิพุทธเสวาสุโพธิตัง ข้าพระเจ้าผู้ว่าอยู่จะประพฤติตามซึ่งความตรัสรู้ดีของพระพุทธเจ้า นาทิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังสารณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นสารณะอันประเสริฐของข้าพเจ้าเอเตนะสาจวาเชนาวัฏเทยังสตุสาสเน ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา พุทธังเมวันทมานายายังปุญญังปสุตังอิทา ข้าพเจ้าผู้ว่าอยู่ซึ่งพระพุทธเจ้าได้ขวนขวายบุญใดในบัดนี้สาเพปิอันตรายาเมมาเหสุงตาสาเตชะสา อันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าด้วยเดชแห่งบุญนั้น กายเยนะวาจายะวาเจตัสสวา ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี พุทเทกุกัมมังปะกตังมยายังกรรมหน้าติเตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระพุทธเจ้า พุทโธปฏิคันหะตุอัจจยันตัง ขอพระพุทธเจ้าจงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น กาลันตเรสังวาริตุงวาพุทเท เพื่อการสำรวมระวังในพระพุทธเจ้าในการต่อไป สวาคาโตภควตาธัมโม พระธรรมเป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ดีแล้ว สันทิฏฐิโก เป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึง